เพื่อนๆที่เคยไปญี่ปุ่นก็คงจะเคยเห็นสินค้าประจำถิ่นกันเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนมสดผลไม้ เนื้อวัวหรือเหล้าสาเก ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับมันเรียกว่าแนวคิดของ OVOP หรือว่า One Village One Product นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพศ 2522 นะครับ ในจังหวัดโออิตะประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งภาครัฐนะครับเขาจับมือร่วมกับชุมชนนะครับ คัดสรรผลิตภัณฑ์ดีๆออกมานะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็ทำให้รายได้ในชุมชนเนี่ยมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ ความสำเร็จของโครงการ OVOP ทำให้จังหวัดโออิตะที่เคยมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่ำที่สุดในเกาะคิวชู กลับมามีรายได้เพิ่มสูงขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ แล้วรู้หรือไม่ครับว่าตอนนี้มีประเทศที่นำแนวคิดของ OVOP ไปใช้แล้วถึง 43 ประเทศด้วยกันนะครับ แล้วประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งประเทศที่เอาไปใช้ด้วยครับพบไปเจอกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งมาครับชื่อว่าชุมชนยิ้มได้ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับซื้อขายสินค้าชุมชน พัฒนาโดยกลุ่มปตทที่ตั้งใจทำให้ชุมชนของเรามีรายได้ และมีความภาคภูมิใจเป็นของตัวเองนะครับผม